การใช้ชีวิตประจำวันที่รีบเร่ง พฤติกรรมการบริโภค การปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมามากมาย เช่นการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา ไม่รับประทานอาหารที่มีกากใย พักผ่อนไม่เพียงพอ พฤติกรรมการขับถ่ายที่ไม่เป็นปกติ รวมไปถึงการนั่งอ่านหนังสือ หรือนั่งเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ล้วนส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่อระบบขับถ่าย กลายเป็นปัญหาท้องผูกเรื้อรังในที่สุด ซึ่งปัญหาของอาการท้องผูกเรื้อรังนี้ก็อาจนำไปสู่สาเหตุของโรคร้ายแรงต่างๆ เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ จากสถิติสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ปี 2561 พบว่าคนไทยป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ อันดับ 1 ในเพศชาย และอันดับ 3 ในเพศหญิง โดยทุกปีมีผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่รายใหม่ทั่วโลกถึงปีละกว่า 1 ล้านคน แล้วเราจะจบปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy Bio ด้วยสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี โพลีเด็กโซส โอลิโกแซคคาไรด์ ผงบุก พรีไบโอติก และใยอาหาร หลักการทำงานของพรีไบโอติกนั้น จะเป็นแหล่งอาหารที่ดีของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ทั้งบิฟิโดแบคทีเรีย และแลคโตบาซิลัส จึงช่วยในการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ใหญ่ ส่วนต้นอ่อนข้าวสาลีหรือวีดกราสนั้น ประกอบด้วยสารสำคัญ คือคลอโรฟิลล์ที่มีคุณสมบัติเป็นสารที่ช่วยในการกำจัดพิษจากร่างกาย และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร แก้ปัญหาท้องผูก อาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อได้ และไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารจะช่วยในการเคลื่อนไหวของลำไส้ดีขึ้น จึงช่วยลดปัญหาอาการท้องผูก และยังช่วยเพิ่มปริมาณมวลของอุจจาระทำให้ก้อนอุจจาระแข็งลดลง จึงทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง Happy Bio เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ ผู้ที่มีปัญหาท้องผูกเป็นประจำ รวมทั้งผู้ที่มีอาการท้องเสียบ่อยๆ Happy Bio